สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel และสำหรับจังหวะดวงดาวในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมนี้เนาะชาวมิถุน ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเผชิญกับความท้าทายอยู่ทีเดียว นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวหลายดวงจะโคจรเข้าไปสถิตอยู่ในราศีพิจิก ซึ่งก็จะเป็นภพอริในดวงชะตา แต่ขณะเดียวกันนั้นนะคะ ชาวมิถุนปรากฏว่าทั้งดาวพฤหัสบดีกับดาวพระเกตุก็จะเป็นดวงดาวที่ช่วยนะคะทำให้คุณมีโอกาสจะได้เจอกับปาฏิหาริย์อาจจะได้ไปพบเจอกับเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่จะนำพาให้คุณผ่านพ้นเรื่องยากๆไปได้นะคะ เอาล่ะทีนี้แม่หมอก็จะขอไล่เรียงให้ฟังนะคะว่าดาวดวงใดจะส่งผลเช่นไรกับคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ เริ่มต้นจากดาวพระเกตุในภพลาภะแน่นอนค่ะว่าดาวพระเกตุนั้นจะยังเป็นตัวช่วยพิเศษของชาวมิถุนนะคะ ดาวดวงนี้จะช่วยให้เจ้าชะตามักจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆ หรือก็จะมีลางสังหรณ์มีสัญชาตญาณที่ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย สามารถเอาตัวรอดได้จากทุกๆสถานการณ์ และถ้าหากตัวคุณต้องไปเจอกับปัญหาใดๆ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือก็จะมีกัลยาณมิตรทางไกลเข้ามาช่วยกู้สถานการณ์ ช่วงเวลานี้ถือว่าบุญเก่ายังจะหนุนนำให้คุณพบกับความสำเร็จผ่านความยากลำบากได้แบบงงๆนะคะ ส่วนดาวพฤหัสบดีก็กำลังโคจรถอยหลังอยู่ในเรือนการเงินของเจ้าชะตา และตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นจังหวะทองของการเก็บตกทรัพย์สินเก่าๆ ช่วงนี้ค่ะเรียกว่าหนี้ศูนย์จะได้คืน เงินตกเบิกหรือว่าเงินโบนัสที่รอคอยอยู่จะไหลเข้ากระเป๋า รวมไปถึงลูกค้าเก่าๆ โปรเจกต์เก่าๆ ที่เคยทำทิ้งเอาไว้ อยู่ๆก็จะกลับมาสร้างรายได้ เป็นช่วงเวลาที่สิ่งที่เคยค้างคาในอดีตจะเปลี่ยนกลับมาเป็นกำไร รวมไปถึงถ้าหากใครที่กำลังรอแฟนรอคนรักเก่ารีเทิร์น ก็มีเกณฑ์ที่จะได้คุยกันอีกครั้งนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนาะชาวมิถุนทั้งหลายต้องยอมรับค่ะว่าคุณยังมีอุปสรรครอคุณอยู่เช่นกันในช่วงครึ่งเดือนนี้ ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์จะโคจรเป็นอริกับดวงชะตา เมื่อดาวแห่งความรักและเกียรติยศโคจรอยู่ในมุมนี้ นั่นก็หมายถึงชาวมิถุนอาจจะต้องระวังนะคะ คุณจะไปเจอปัญหาความจุกจิกจากผู้หลักผู้ใหญ่ ความคาดหวังจากเจ้านาย หรือช่วงนี้ค่ะรายจ่ายของคุณก็จะมีมาก อาจจะต้องหมดเงินไปกับการซ่อมแซมสิ่งที่เสียหาย หรือจะต้องเอาเงินไปแก้ไขหน้างาน บางคนนะคะก็จะต้องจ่ายเงินเสียเงินไปกับลูกหลานสัตว์เลี้ยงบริวารนะคะ ราหูกับดาวพระเสาร์ในศุภะนั้นนะคะ ก็เป็นคู่ดาวที่หมายถึงความรุ่งเรืองที่มาจากแดนไกล ตรงนี้นะคะแม่หมอมองว่าจะหนุนส่งคุณ ใครที่เป็นสายออนไลน์สายคอนเทนต์ต่างประเทศ ช่วงเวลานี้เป็นจังหวะน้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ คุณอย่าได้ท้อถอยเป็นอันขาดนะคะ ขยันอัพคลิป ขยันโพสต์เข้าไว้ แล้วคุณจะมีทั้งผู้ติดตามและก็รายได้ พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ค่ะ ส่วนดาวที่จะย้ายราศีนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เนาะก็จะมีดาวอังคารที่จะย้ายในวันที่หกธันวาคม ดาวอังคารจะย้ายมาเล็งลัคนาเกิดของคุณนะคะ ส่วนในวันที่เจ็ดธันวาคมนั้น ดาวพุธดาวประจำตัวจะย้ายเข้าสู่ภพอริค่ะ นั่นก็แปลว่าในช่วงประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคม เรียกว่ามันจะมีหลากหลายปัญหาเข้ามา ให้ชาวมิถุนจะต้องเผชิญ เหมือนว่าช่วงนี้นะคะ ตัวของคุณนั้นอาจจะต้องลงมือแก้ไขทุกอย่างด้วยตัวเอง ทั้งเรื่องของบ้านรถหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาจุกจิกจากญาติพี่น้องที่เข้ามาให้คุณต้องเคลียร์ ในบางคนนะช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะขัดแย้ง อาจจะมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวนะคะ และคำแนะนำจากแม่หมอก็คือเนาะชาวมิถุน คุณจะต้องใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ต้องยอมรับค่ะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ จะมีดาวหลายดวงเนาะที่โคจรในภพเรือนที่เสียหาย ก็ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างจะประดังประเดเข้าหา ดังนั้นค่ะถ้าเราต้องไปเจอกับปัญหาความยุ่งยากใจ ก็จะต้องอดทนประคับประคองกันไปก่อนนะคะสำคัญก็คือคุณจะต้องระวังคำพูดของตัวเอง อย่าได้ไปยุ่งกับปัญหาของคนอื่น เพราะมันจะทำให้ตัวคุณนั้นต้องเดือดร้อน อาจจะต้องโดนด่าฟรี หรือก็จะตกเป็นแพ้รับบาปแทนคนอื่นได้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเจาะลึกในประเด็นเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะ สำหรับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมในด้านการเงินของชาวมิถุนนะคะ อยู่ในลักษณะที่เรียกได้ว่าต้องเหนื่อยแต่มันก็จะคุ้มค่านะคะ ช่วงนี้เหนื่อยแล้วจะมีผลตอบแทน ดาวพฤหัสบดีที่ถอยหลังในตำแหน่งการเงินนั้น จะส่งอิทธิพลนะคะ ทำให้ประตูทรัพย์สมบัติเก่าๆที่เคยปิดไป จะสามารถกลับมาเปิดได้อีกครั้งเงินที่คิดว่าหมดหวังไปแล้วก็จะมีวี่แววไหลกลับมา ไม่ว่าจะเป็นเงินตกเบิก เงินคงค้าง เงินคืนประกัน หรือว่าคนที่เคยติดหนี้ติดสินก็เริ่มที่จะติดต่อกลับมาหาคุณอย่างไม่น่าเชื่อ และจังหวะนี้นะคะ ชาวมิถุนทั้งหลาย คุณไม่ต้องรีบหาสิ่งใหม่นะคะ พยายามโฟกัสลูกค้าเก่า หรือสัญญาที่ค้างอยู่ก่อนนะคะ ตรงนี้มันจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสจะได้เงินมากกว่านะคะ หลัง หก ธันวาคมค่ะดาวอังคารก็จะย้ายมาเล็งลัคนา จะมีมาตรฐานเป็นอุจจาวิลาสเอาล่ะในมุมนึงก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีโชคจากศัตรู อาจจะมีโชคดีจากการแก้ไขปัญหาข้อพิพาท ดังนั้นใครที่อาจจะมีเรื่องของคดีความ การเรียกร้องค่าเสียหาย ค่าเลี้ยงดู ก็ถือว่ามีลุ้นนะคะ ที่คุณนั้นจะชนะคดีค่ะส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นจังหวะนี้ก็ยังมีความโดดเด่น เพราะว่าเจ้าชะตาจะมีดาวพระเกตุโคจรในลาภะ จึงถือว่าดวงดาวนะคะ จะช่วย support ในเรื่องของโชคลาภ ความฝันลางสังหรณ์ หรือเราจะเรียกกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนั้น อาจจะกลายเป็นช่องทางนะคะ ที่จะนำพาลาภลอยโอกาสแบบฟลุกๆมาให้กับคุณไปจนถึงช่วงต้นปีหน้าเลยทีเดียวสำหรับภาพรวมช่วงนี้ต้องบอกค่ะว่าการเงินยังหมุนคล่องอยู่นะคะ จะมีรายรับมาจากหลายทาง ทั้งจากงานเก่าจากคนที่ช่วยส่งเสริม และก็ยังจะมีโชคดีๆกันอีกด้วย แต่ว่าในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายก็ต้องบอกค่ะว่ามันจะมีไม่น้อย เนื่องเพราะว่าดาวศุกร์จะโคจรอยู่ในภพอริพอดี ก็ทำให้เจ้าชะตาจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านรถหรือจะเอาไปดูแลรักษาสุขภาพก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นในเรื่องของการงานและความสำเร็จ เอาล่ะค่ะชาวมิถุนคะภาระหน้าที่การงานของคุณในช่วงครึ่งเดือนนี้ ถือว่าคุณจะต้องเหนื่อยอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะหลังวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะคะ เมื่อดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพอริตรงนี้ก็จะผลักดันให้คุณกลายเป็นเดอะแบกประจำทีม ทั้งงานด่วนงานเร่งงานที่คนอื่นทำพลาด มันอาจจะตกมาถึงมือคุณแบบที่เขาไม่ถามคุณสักคำ ดาวอังคารที่เล็งลัคนานะคะ ก็แปลว่าคุณมักจะได้ไปเจอกับลูกค้า คู่ค้า หุ้นส่วน หรือว่าทีมงานที่มีนิสัยเร่งรีบนะคะ ชอบสั่งงานแบบปุ๊บปั๊บ ใจเร็วใจร้อนแต่ของานเนียบๆอยากได้ของดีแต่ราคาถูก จนคุณก็แอบมองบนใส่อยู่บ่อยๆ ส่วนคนที่ค้าขายนั้นก็มีเกณฑ์จะไปเจอกับลูกค้าที่เรื่องมากเอาแต่ใจ ดังนั้นค่ะในช่วงครึ่งเดือนนี้เนาะชาวมิถุนจะต้องบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองให้ดี เพราะถ้าหากคุณใจนิ่งพอใจเย็นพอ คุณจะทำงานยากๆผ่านไปได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวมิถุนเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ชาวมิถุนก็เรียกว่าจะไม่ได้ชนะได้ทำสำเร็จได้เพราะโชคช่วยนะคะ แต่คุณสามารถทำได้เพราะความสามารถในการจัดการความวุ่นวาย ชนะได้ด้วยไหวพริบปฏิภาณของตัวเองล้วนๆ และยิ่งคุณเจอปัญหาเยอะเท่าไหร่ นั่นก็แปลว่าคุณกำลังใกล้เข้าสู่ความสำเร็จมากขึ้นทุกทีนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เอาละชาวมิถุนเมื่อคุณมีดาวอังคารเล็งลัคนานั้นนะคะก็จะทำให้ทั้งคุณกับแฟนหรือว่าคนใกล้ตัวช่วงนี้จะอารมณ์ไวจะใจร้อนมากเป็นพิเศษและมันก็จะส่งผลทำให้คนที่มีคู่มีแฟนบรรยากาศช่วงนี้ก็เหมือนกับลิ้นกับฟันค่ะจะทะเลาะกันง่ายแต่มันเข้าใจกันยากช่วงนี้ค่ะแฟนของคุณก็จะดูจุกจิกเจ้ากี้เจ้าการแต่ขณะเดียวกันนะคะเราก็อย่าลืมว่าดาวอังคารเดิมเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนั่นก็แปลว่าคู่กับแฟนอาจจะนำมาทั้งโอกาสการงานหรือการเงินบางอย่างเข้ามาสู่คุณก็ได้นะคะเอาล่ะบางทีเขาจะบ่นบ้างขี้น้อยใจบ้างแต่ก็ยังจะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ดังนั้นเนาะอะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยมันไปนะคะอย่าเอามาเป็นประเด็นทะเลาะกันจะดีที่สุดนะคะส่วนใครที่มีเรื่องเก่าๆเกี่ยวกับความรักค้างคาเมื่อดาวพฤหัสบดีนะคะโคจรถอยหลังก็ถือว่าจะช่วยเปิดโอกาสนะคะทำให้คนที่เคยคุยกันแล้วมันไม่ลงตัวจะได้กลับมาแก้ไขกันใหม่บางคู่ที่เหมือนห่างๆกันไปนะคะก็อาจจะมีช่วงที่ได้รีเทิร์นกลับมาอย่างจริงจังอีกครั้งและถ้าอยากจะคบกันไปนานๆนะคะช่วงนี้ก็ขอให้เน้นคุยกันในเรื่องของการเงินหรือการสร้างความมั่นคงร่วมกันสิ่งเหล่านี้ค่ะถ้าคุณได้เปิดใจเคลียร์กันจะทำให้ความรักครั้งใหม่ของคุณกับคนเดิมจะไปรอดได้นะคะสำหรับคนที่ยังโสดค่ะช่วงนี้ให้เตรียมรับแรงกระแทกหัวใจเพราะนะว่าจะมีคนที่มีบุคลิกมั่นใจนะคะดูภูมิฐานแต่ก็จะมีเสน่ห์แบบอันตรายเข้ามาให้คุณได้รู้จักดาวศุกร์โคจรเป็นอรินะคะแปลว่าชาวมิถุนยังไงช่วงนี้ระวังจะไปเจอกับคนที่มีพันธะหรือว่าคนที่มีความสัมพันธ์ที่มันดูซับซ้อนแม่หมอแนะนำว่าพยายามใช้สติกรองดีๆก่อนที่จะตกลงปรงใจนะคะ สุดท้ายค่ะจะเป็นเรื่องของสุขภาพและข้อควรระวังสำหรับชาวมิถุนนะคะแม่หมอมองว่าคุณจะต้องดูแลใส่ใจสุขภาพนะคะเพราะว่าดาวพุธดาวประจำตัวจะโคจรเป็นอริเนาะก็ทำให้ร่างกายจะอ่อนแอหรืออาจจะมีเรื่องของการบาดเจ็บได้ค่อนข้างง่ายยิ่งคุณมีดาวอังคารโคจรเล็งลัคนานะคะก็ยิ่งจะทำให้ต้องไปเจอกับความเหนื่อยความเครียดหรือว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่มันจะเกิดได้ง่ายกว่าที่คิดนะคะหลายคนนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าจะใจร้อนเร่งรีบกว่าปกติด้วยคำแนะนำจากแม่หมอก็คือนะคะช่วงนี้ยังไงทำอะไรก็ให้ช้าลงสเต็ปหนึ่งพยายามระมัดระวังตัวนะคะหรือถ้าหากมีเวลาว่างนะคะก็ไปขูดหินปูนไปบริจาคเลือดกันนะคะเพราะถือว่าจะได้เป็นการเจ็บตัวเล็กๆเสียเลือดเล็กๆเพื่อที่จะได้ลดพลังงานของดาวอังคารกันนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังแม่หมอมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้นะคะแม่หมอหวังว่าพลังงานดีๆจากดวงดาวเนาะจะช่วยให้ทุกคนทุกท่านเห็นเส้นทางของตัวเองชัดเจนมากขึ้นและขอให้คุณจงเดินหน้าต่อไปด้วยหัวใจที่มีความแข็งแรงมากกว่าเดิมถ้าหากคุณชอบคลิปในแนวนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ดีๆในคลิปต่อไปสุดท้ายนี้นะคะแม่หมอก็ขออวยพรให้ในช่วงครึ่งเดือนนี้ขอให้จงเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะคะขอให้การงานดีค้าขายปังๆแบบไม่ต้องพยายามการเงินก็ลื่นไหลมีโชคมีลาภเข้ามาแบบสวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะและก็ขอให้หัวใจของคุณได้รับในสิ่งที่คู่ควรขอให้ทุกคนทุกท่านร่ำรวยสมหวังเฮงเฮงปังปังกันนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ